เพื่อที่จะมาชิงแชมป์ประเทศอีกทีหนึ่งที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้แหละครับ
นะก็รอติดตามนะครับแล้วก็แฟนๆก็สามารถที่จะเข้าไปชมไปเชียร์ได้เลยนะครับ ผมว่าดูฟรีนะครับมีเสื้อสวยๆ MSC Championship 2025 แจกด้วย เอาละครับมาดูคู่นี้ครับ คู่มวยแก้มือล้างตาครับ ย้ายวิกจากวิกหมอชิดมาที่วิกแอร์ราชดำเนินสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องหรือว่ายุทธสุราชครับเจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์
ขยับครับ จ้องครับใครออกใครก่อนครับ ยืนเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับ ถีบขวาไปครับ กรรมการจิรศิลป์ศิลรัศกุลพยายามเร่งครับ ให้ทั้งคู่ออกอาวุธครับถีบขวาไปครับ จ้องครับ จ้องกันนานอยู่พอสมควรเหมือนกันครับถีบขวาครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับ ยังไงดีครับ ไปขวาไป นี่ครับ ชกกันครับ เตือนครั้งที่หนึ่งครับ เดี๋ยวนี้นี่กรรมการก็จะเร่งให้นักมวยออกอาวุธมากขึ้นเลยครับ โดยเฉพาะที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ3ยกหรือ5ยกครับ เดี๋ยวนี้นี่ชาวต่างชาติเข้ามาชมเยอะเหลือเกินครับ ฉะนั้นแล้วก็ต้องเร่งหน่อยครับ ก็ค่อย ขยับเข้ามาครับ ถีบขวาไปก่อนครับท่านสิงห์ดำ
ซ้ายเจอซ้ายนะครับ ถีบขวาครับสิงห์ดำ ได้สรีระที่สูงยาวกว่านะครับสิงห์ดำครับแต่ว่าเหนือธรณีก็ได้อย่างหนาครับ และฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเหนือธรณีครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่ผลการแข่งขันดีคงเส้นคงวาครับ ถ้าเกิดไม่นับไฟที่แพ้สิงห์ดำที่วิกหมอชิด
เตะซ้ายไปก่อนครับ ขยับรอจังหวะครับ ซ้ายสูงขึ้นอีกทีหนึ่งครับ พยายามถีบขวาสกัดไว้ครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับเตะขวามาครับ ขยับถีบขวาคืน ขวามาครับ ให้ดูใจเย็นครับ ถีบไปก็ไม่โดนครับ เตะมาไม่ถึงแต่ถีบไม่ถึงครับ หมดยกครับ ไอเจอซ้ายครับ แข้งขวาไปซ้ายคืนครับ โยกไว้ครับ ดูใจเย็นครับเตะซ้ายไปครับ ซ้ายคืนครับเหนือธรณีนี่ ล่าสุดเนี่ยเอาชนะน็อกบรรลือโลกได้ครับ ฟอร์มหลังก็ไม่ธรรมดาครับ แย็บมาก่อนครับทำลายจังหวะคู่ชกครับ เตะซ้ายมาซ้ายคืน แข้งขวาครับ ช็อตนี้ไปฉลับโดนกระจับครับแม่แต่เตะมาได้ฟาวครับ ก็ต้องลุยกันต่อครับ ถีบขวาไปครับ ดูครับใจเย็นครับ เกี่ยวแล้วก็จะหวดครับยังครับซ้ายไปก่อนครับ สิงห์ดำเตะซ้ายมาครับนำทางครับ หวดแข้งซ้ายคืน
เอาละครับ ขยับซ้ายไหนจะฉมังกว่ากันนะครับออกขวาหน้า เดี๋ยวจะหามีซ้ายอย่างเดียวครับแต่ว่าสิงห์ดำก็โต้ด้วยซ้าย วิธีชกนี่น่าสนใจมากนะครับ ทั้งคู่นี่ก็ไม่ใช่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างเดียวครับ โอ้โห ลูกนี้นี่แหม แทบจะหมดสภาพเลยฮะหมดสภาพนักศึกษาเลยครับแม่โชคดีเหลือเกินนะครับเพิ่งจะเป็นต้นยกฮะ ถ้าเกิดเป็นยก5ละเรียบร้อยอ่ะ หาวิธีเจาะคืนครับเหนือธรณี
หวดมาครับ ขยับยังครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับ กรรมการพยายามกระตุ้นครับให้ออกอาวุธครับ เอาครับ ครั้งที่สองครับยกที่สองนะครับ ยกแรกเตือนมาแล้วครั้งหนึ่งครับยกนี้เตือนอีกหนึ่งครั้ง
เกร็งครับนักมวยก็เกร็งนะครับ คือถ้าเกิดมันพลาดไปมันก็เสียหาย พยายามเดินเข้าหานะครับ หมัดซ้ายตรงครับงัดศอกไม่ถึง ทำได้ครับกรรมการก็ต้องกล้าออกคะแนนด้วยนะครับ ไม่งั้นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้นักมวยด้วยครับ ไม่งั้นสับให้ตายเขาก็ไม่ชก ขยับเข้าไปครับทางด้านของเหนือธรณี ก็ถือว่าเตือนได้ผลนะครับ ขยันออกอาวุธกันมากยิ่งขึ้น
เตะขวามาหมัดซ้ายคืนครับ ยังดูไม่มีใครเจ็บครับ อาจจะต้องให้มีคนเจ็บก่อนครับ หวดแข้งซ้ายนี่ครับหมัดไม่โดนทั้งคู่แต่ซ้ายครับนี่ครับต่างฝ่ายต่างโดนครับช่วงท้ายครับเตะขาแล้วก็หมดยกครับ
ชื่นใจมากๆครับ จังหวะภาพช้านะครับต่อยซ้ายตรงของสิงห์ดำ ซ้ายตรงคืนครับแถมเตะขาให้หนึ่งทีแต่ก็คืนด้วยซ้ายนะครับสิงห์ดำเป็นนักชกรุ่นพี่ที่ดังมาก่อนครับ
มาครับ
เดี๋ยวมีขุมพลังเยอะมากนะครับจิตเมืองนนท์ครับ นักมวยในสังกัดนี่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั้งดาวดังดาวรุ่งนี่มีไม่ต่ำกว่า40คนน่ะ เยอะจริงๆ
อ้าวครับเดินครับ หมัดซ้ายครับเตะครับ ขยับเดินแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วก็หวดคืนครับ ซ้ายไปเจอถีบทำลายจังหวะไปก่อนครับ รอครับ เขี่ยขาครับเตะมาหวดแข้งคืนครับโอ้ยลำตัวครับแล้วก็เตะซ้ายไป
เดินเร็วขึ้นนะครับเหนือธรณี เตะซ้ายครับ แทงขวาต่อยขวา ขวาไปครับซ้ายคืนมาแม่หมัดซ้ายนี่ค่อมไป ในไม่ตีครับไม่ตีก็แยกออกมา
แยกครับแยกออกมาครับ เขี่ยล่างครับ รอจังหวะซ้ายหลุดไปแล้ว ทีมมานี่ จังหวะหงายไปนิดนึงครับเตะซ้ายครับ หมัดซ้ายครับของเหนือธรณีตีครับวงในสิงห์ดำ กรรมการสั่งเบรกครับแยกมาครับลุยต่อ
หมัด 1-2 ครับของเหนือธรณีครับเตะขวาเตะซ้ายไปครับเจอซ้ายโต้ ดูในซิตีเข่าซ้ายครับ ก็ไม่ต่อเนื่องครับกรรมการก็เลยต้องแยกครับตีกันปอแปะปอแปะ ขวาหน้าไปเจอซ้ายโต้ หมัดซ้ายครับซ้ายขึ้นมาติดครับสิงห์ดำ เตะพับนอกครับสิงห์ดำครับ เหนือตัวนี้ซ้ายมาก็ติดอีก
หมัดซ้ายครับเตะขวาครับเหนือธรณี รอจังหวะครับฮุกขวาครับเติมหมัดซ้ายครับสิงห์ดำ ขยับยังไงดีครับ จ้องครับซ้ายไป หมัดมาครับตีครับวงในครับผลักออกครับ หมัดซ้ายไม่ถึงครับ เจอทีมสกัดไว้ครับเตะซ้ายครับ ง้างครับแข้งซ้ายครับจากสิงห์ดำขวามาเด็ดดึงหลบได้ครับ ขยับแล้วยังไงครับ ใครออกให้ก่อนครับเขี่ยล่างแล้วขึ้นบน
เอาหมัดซ้ายเตะซ้ายครับเหนือธรณีครับ ขวาไปครับพยายามบวกหมัดซ้ายขึ้นมา เอ้าแม่ จังหวะอาวุธปะทะกันครับ เดินบ้างนะครับขยับเดินบ้าง สิงห์ดำเตะซ้ายครับ ทีบ เตะพับในครับเหนือธรณี ซ้ายครับโดนหมัดซ้ายของเหนือธรณีครับ เอาละครับเสียบซ้าย ขวาโต้แล้วก็ขาไว้แบบนั้นครับ
ดูภาพช้าครับ จังหวะเตะขวาหมัดซ้ายครับ หมัดซ้ายครับของสิงห์ดำครับ เตะมาเกี่ยวแล้วคืนครับเหนือธรณี บวกหมัดครับแล้วก็เตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
แข้งมาครับต่อยคืนครับ แล้วก็บวกคืนมาครับ
นี่ ด้านหลังผู้บรรยาย โอ้โหนี่ชาวเวียดนาม ชาวเวียดนาม
เอาเวียดนาม
ครับผม
ครับผม
<laughs>
เอานึกว่าคนไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราก็ต้องเรียกแอมเอ้ย
ฮะ
แอมเอ้ย
อ๋อ โอ้ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับ
ครับผม <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับยก4นะครับ ขวางครับ ทีขวาครับ แม่หมัด 1-2 เตะซ้ายครับเอาเตะขวามาโอ้เข้มข้นนะครับเข้มข้น เข้มข้นครับตีเข่าซ้ายครับ ไล่ขากันอยู่ครับตีซ้ายและก็กรรมการแยกครับ
เอาครับอาจจะต้องปรับแผนหน่อยครับ ขยับถีบไว้ครับต่อยครับศอกขึ้นมาครับเหนือธรณีตีครับวงในสิงห์ดำ ตีคืนมาครับ แยกครับแยกออกมา ขยับเดินเจอแข้งขวาบวกหมัดเอาศอกถึงก่อนครับตีมาครับแม่ศอกสิงห์ดำถึงก่อนครับตีครับไปแล้วแตกเลยหรือเปล่าครับโอ้นี่ครับศอกซ้ายเมื่อสักครู่นี่แหละครับ
หยดติ๋งติ๋งเลยครับ ถีบขวาครับ หมัดซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายครับเข่าขวาโต้ครับเหนือธรณีเข่าขวามาครับสิงห์ดำครับโอ้เลือดไหลดีเหลือเกินครับ ขิวแหว่งแล้วนะครับทางด้านของเหนือธรณีครับสิงห์ดำเตะวืดโดนหมัดซ้ายครับ ศอกครับแต่ว่าตั้งแขนดีครับเหนือธรณีเข่ามาขึ้นเข่าครับคล้องได้คล้องดีตีเข่าซ้ายครับ โอ้ แยกออกมาครับจิรศิลป์ศิราราสกุล
เอาก็ไปต่อครับ เลือดนี่เปลอะทั่วทั้งสองคนไปหมดครับเตะมาต่อยคืนครับวงในตีขวาครับขวาคืนรวบไปครับล็อกแขนไม่ขึ้นคอทั้งคู่ครับตีมาดูครับจังหวะแม่ชิงครับวงใน
ขยับไปครับเหนือธรณีครับ พยายามจะเรียกเลือดคืนนะครับศอกซ้ายของสิงห์ดำ พยายามจะขึ้นคอครับ ขึ้นบนได้แล้วขึ้นบนได้แล้วนะครับแต่ว่าสิงห์ดำให้ขึ้นแขนเดียวครับ อีกแขนหนึ่งกดเอาไว้ แยกมาครับ ขยับ มา หมัดซ้ายครับพยายามจะต่อยเปิดแผลครับ เข่าขวาของเหนือธรณีครับ พยายามจะเด้งตีไม่ขึ้นเข่าขวาได้อีกทีหนึ่ง โอ้ละเลงเลือดครับตอนนี้
โอ้เอาครับนี่ครับคึกครับคึกครับพยายามที่จะคึกครับทั้งคู่ แข้งขวาครับถีบขวาครับต่อยครับต่อยครับทางด้านสิงห์ดำถึงตัวแล้วตีครับตีคืนมาครับแล้วปิดมาครับแม่ช็อตนี้ครับ โอ้จะชิงความได้เปรียบครับ
ยังไม่มีใครล้มนะครับ แทงเข่าขวาครับ โอ้นี่ครับเขาเรียกว่าถึงเลือดถึงเนื้อ ถึงอาวุธ เหนือธรณีเดินครับ เอาเตะซ้าย ตีได้ไหมครับตีได้ไหม เข่าขวาของเหนือธรณี
ไปครับ ขยับต่อเตะขวามาครับปลายยกตีครับวงในแล้วก็หมดยกก่อนครับพักก่อน ดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับเตะขวาต่อยคืนครับแล้วก็มีแข้งตามครับ จังหวะศอกซ้ายครับ บังครับแล้วก็ศอกนี่แหละครับช็อตนี้เลยครับที่แตกครับ โผล่เข้าไปครับนี่ครับขึ้นเลยครับ แผลได้ขึ้นออกมาทันทีเลยครับ เอาครับลุยกันต่อครับ ในยกที่5ครับ ยกสุดท้ายครับ
ขอบพระคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GK24 ตราเคคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศ โตโยต้าเคมอเตอร์ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ 026626555 ท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด
ไปครับ3 นาทีสุดท้ายครับบิดมาแล้วแม่ช็อตนี้ครับ ยังไงครับ หลุยต่อครับเตะขวามาต่อยเจอแข้งซ้ายครับ ของสิงห์ดำ สิงห์ดำก็ไม่เดินครับ ซ้ายไปครับ ขยับขยับเดินครับเดินเจอถีบสกัดไว้ครับต่อยขวาครับรวบครับวงในคนหนึ่งลัดล่างคนหนึ่งขึ้นบนครับ แล้วก็พยายามเด้งตีครับบิดมา ขวางไว้ครับตั้งกำแพงคาไว้เลย ไปครับลุยต่อครับอุ้ยเตะครับต่อยซ้ายครับรวบวงในตีครับ คึกเหลือเกินครับแต่นั่นสิงห์ดำครับ ไปครับไปต่อ เหนือธรณีออกมาตั้งรับครับ ซ้ายไปครับแข้งซ้ายต่อยขวามาครับ เตะขวาเจอหมัดซ้ายคืนไปครับ รวบไว้ครับตีคนละที
เอาละครับ เหลือเวลาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ1 นาที 40 วินาที
ขยับไปครับซ้ายหลุดครับ ซ้ายอีกทีครับต่อยซ้ายครับ ถึงตัวครับถึงตัวแม่แต่ลัดล่างครับ ป้องกันตัวไว้ครับ เหนือธรณี อยู่ในเกมรับเลยครับโอ้ยศอกครับตีเข่าครับวงใน ยังไม่หยุดครับสิงห์ดำครับตีโหนตีคืนไปบ้างครับ ทางฝั่งของเหนือธรณี
แล้วสิงห์ดำไม่เข้าครับเหนือธรณีก็ไม่เข้า ก็น่าปวดหัวเลยนะครับ
ก็คงต้องโยนความกดดันไปที่กรรมการทั้ง3ท่านเลยครับ ว่ามองอย่างไรครับกับคู่นี้ครับ มีกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับเกษณัฐบุญญาติครับแล้วก็กรรมการชัยยุทธขำนเรศครับ
ก็มีหลักเกณฑ์ในการตัดสินอยู่แล้วครับ มองยังไงก็ได้ครับมองให้เหมือนกรรมการครับโลกสงบ สิงห์ดำไม่เข้าแล้วครับเหนือธรณีก็ไม่เข้านะ
มีไหมครับช่วงท้ายครับประมาณสัก10 วินาทีสุดท้ายครับ รอเวลานับถอยหลังนะครับตอนนี้ครับเอาครับคงไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เรียบร้อยครับครบ5 ยกครับ เดี๋ยวรอการรวบรวมคะแนนจากกรรมการอย่างเป็นทางการครับ ใบแรกครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ ใบที่2ครับกฤษณัฐครับบุญญาติครับ แล้วก็มาใบสุดท้ายครับกรรมการชัยยุทธขำนเรศครับ หันไปที่นักชกมุมแดงครับ สิงห์ดำครับ เกียรติฟูเฟื่องครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับโอ้คาใจอีกครั้งแน่นอนครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับกลับมาติดตามคู่เอกช่วงหน้าครับ